สวัสดีครับ มาพาชมบ่อกันนะครับ บ่อตอนนี้สภาพน้ำสมบูรณ์มากที่ผมคิดว่า สภาพน้ำสมบูรณ์มากเลยนะครับ น้ำใสครับ เราใช้น้ำบาดาลนะครับไร้สารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส แจ่มเลยครับ สภาพบ่อการเลี้ยงกุ้งที่เหมาะสมนะครับ เรามีพืชน้ำด้วยนะครับ บ่อสมบูรณ์กุ้งก็จะโตเร็วนะครับ กุ้งโตมาแล้วสีสวยครับ
เห็นว่า สไลด์ที่มันนั่นเอามาปล่อยมันมันกำลังเกิดเป็นเขาขึ้นมาเหมือนกัน
ผักกระเฉดครับ เป็นอีกหนึ่ง ตัวเลือกครับ
อันที่พุ่มพุ่มขึ้นมางามงาม สไลด์ต้น
สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ดูยอดผักกระเฉดครับ รู้เลย ความสมบูรณ์ของน้ำที่นี่
บัวแดงก็มีด้วยนะครับ
บัวแดงครับบัวแดง ปลาเล็กปลาน้อยครับปลาซิวปลาสร้อยเพียบครับ หอยเชอรี่ครับ หอยเชอรี่กำลังปี้กันอยู่ <laughs> ไข่ก็มีครับไข่ก็มี